นิ่งมาตั้งนาน
โคตรกลัวเลย
คุยเลย
ไอ้สวดมนต์วะ
ไม่เก่งจังวะ
น้อง
สวดมนต์
ไปแคมปัสเลยบอกเรื่องเลย พอปีไปจะไปเหี้ยโคตร
โอ้ยปิดไฟอ่ะผมไม่ไหวแล้ว
ฟรีมาอยู่แล้ว มันยาวของไอ้เหี้ยเนี่ย เมื่อกี้แม่งห้องแรกมันเข้าไปด่าผม
หูแทบระเบิด
ลาบอยู่แล้ว
น้อง
บอกให้ทุกคน
หยุด
เขาแบบ
ใครมันพูดเหี้ยอะไรเป็นภาษาเอเลี่ยนเลยวะ
ยอดเหรียญที่สัตว์
ไอ้ชิบกู ไอ้เหี้ย
โอเคเรากลับไปเซิร์ฟเวอร์เรากันดีกว่า
ไอ้นี่คุณ
เลยไอ้เหี้ย
พี่ปิดดิพี่ปิดไฟดิ
เลือดได้
น่ะไอ้เหี้ยไปแล้ว
ไปแล้ว